สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับวันนี้ครับ วันนี้พาพี่พี่น้องครับ มาเบิ่งครับ กำลังเสียดเป็ดครับพี่น้องเกี่ยวเขาครับบรรยากาศด้านหลังครับ เบิ่งครับเบิ่ง งามครับพาพี่พี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดเป็ดครับวันนี้เป็ดครับเป็ดเป็ดเป็ด เป็ดครับ กำลังนะครับก็น้ำร้อนกำลังเดือดครับ เอาเป็ดตัวใหญ่ครับตัวนี้จักโลครับจักโลเอามา
สองโลสาม
สองโลสามครับตัวนี้เป็ดตัวนี้ กำลังต้มน้ำร้อนนะครับเบิ่งครับ ดังไฟครับดังไฟ ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวสีท้ายตอนเห็นที่เบิ่งอีกรอบนะครับตอนซอยหนังครับพี่น้องครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ซอยหนังครับซอยหนัง กำลังครับกำลังเล่งมือครับสีคำแล้ว
ก็มันกูบ่แบ่ง
ทำทางเมื่อครับทำทางเมื่อ
บ่เป็นมือจะพอกัน
วันนี้เกี่ยวเขาครับ
ขอบ้างเนี่ยนะ
เอาละครับลุยกันเลยครับตอนนี้ครับ ซอยแล้ว
ก็นั่นคือผู้ดึงเด้อแม่ง ดึงยันทีแตก ดึงเลยมึง
ตอนนี้นะครับพี่น้องบัดนี้ขั้นตอนถัดไปแซ่บๆน้ำกันครับบัดนี้ครับจึงไปแซ่บๆน้ำกันครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องเงาครับสุภูสุขคนครับ
มีวะ
วันนี้พอกับฟงวินชาแนลครับพาพี่พ่อน้องมากินลาบเป็ดครับเกี่ยวเขาอันตะแล้วครับวันนี้ครับนี่ต้มครับต้ม
เน็ต
หน้า แถวติ๊กต็อกครับเสียท็อปครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ไปนี่เสียหอยครับนี่ผู้หอยครับฟังนี่นี่ครับเอา
แม่ครับสวัสดีครับ
อืมครับ
เอาครับแซ่บๆน้ำกันครับวันนี้ผมบอกอะไรจะความลุยแม่เพื่อน
จัดไปครับ
โอ้ยจ้าตัว
หิวเข่าเลยได้เดียวนี่เพื่อสิได้กินเห็ดเป็ด
ไม่เคยได้กินเราเลย
ว่าก็อยู่ มันดีมากหลายคนอยู่พี่น้องบ่เขาเขาบ่เขากล่องนำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนพอดีพี่น้อง บ่ขาดบ่เกินครับ ยินแม่มโหลด ไล่
เมียเพื่อนวิ่งกันเลย
เขาทั้งบ้านเรานี่
กลางเพื่อน
เขาขึ้นเยอะอยู่เฮ้ย
เขาเหนื่อยวะ เดี๋ยวเรา เขาไปหนึ่งครับ
อุ้ยพูด
จ้ะ
เดี๋ยวมันเจ็บเขาเงี้ย
อ้าวมึงแม่ก็มีแรงสูงออกไหม
จะเอามันหนึ่งบ่
โปรตีน
นางถ้าเพื่อนกูอะ
ของบางนี้นะ ของใจหาตรงเป็นนี่
จับน้ำพร้อม
กำมันมัน
เบาโลดเบาโลด
เขาจะจิ้มกันนะบอกว่าโลดว่าโลด
อักหัว
อืม
วะ
หัวบ่หัวบ่เด้
ได้ยินได้นี่ เลยเบื้องหลังเราทุลักทุเลขนาดเลย
เบื้องหลังครับพี่น้องเบิดแหละพี่น้องข้างหลังผลกินตั้งแต่ก่อนบ้านทั้งผล มันมีเวียกครับข้างหลังมันมีเวียก
เงินอย่างดมเอาว่า
ใบยังนี่
อุ้ยปวด
ใบบางมี่ครับใบบางมี่
นี่ครับเดี๋ยวครับครับ
มันต้องรู้นี่
เดี๋ยวครับยัดให้ครับวันนี้น่าเสียครับ ไม่อยากเข้าใจเพื่อนครับ
ก็ของเงินหายไป
พี่จะว่ามันแก่นะเฮ้ยมึงคือเอาไปแก่มัน
แดงแสบไปดอกนึง
ทุกคนกินได้มันอิ่มก่อนเลย
อืมต้มมันเพื่อน
ชอบพี่บ่
อู้ของมันใหญ่ครับ
ชอบพี่บ่เสีย
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
สุดยอด
ได้แบงมี่นะ
หลายคนครับมันเลยแซ่บๆครับ
เบื้องหลังจำเดินหามเด้อเบื้องหลัง
แล้วถามว่าคุณเบิร์ดแล้วอย่างนี้
ผมต้องเลยดีพี่น้องบ่เห็น
บาทนี้
เฮ้ยที่ทำหาครับ
เห็นยานรอผมเลย
ข้าวเกี่ยวกับมันมัน
ครับ อะไร
เร็ว
อยู่กับใคร
เร็ว
เมียน้อย
ทำไมทำไมทำไมแกได้ไปอยู่นั่นอ่ะทำไมแกได้ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
สุดยอดครับพี่น้องครับหลายคนมาเลยครับแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
กินเหล้าอยู่ครับเนี่ยอยู่กับเพื่อน
กินแบบสบายครับสไตล์ฟงวินเหมือนนี้ครับ
หลับเป็นครับผม
ๆเลี้ยงบ่
หลับเป็ดครับหลับเป็ดหลับเป็ด
จอยน้ำนี่คือ
ครับโอ้กูจะหันโอ้กูจะหันเพื่อนเพื่อนเลยอาทิตย์อยู่มันมันอันอันอยู่มันแพ้แบบอันหนัง
แซ่บหลายครับพี่น้องวันนี้ครับ
แล้วทำไม
บอบอ
แล้วต้องผิดอะไรจะไม่ทำ
จมูกกู
แตงแซ่บ
มันก็
แตงแซ่บแตง
ฟังเบิงฟังเบิงกินดอกเบิงอะ
แตงไม่ได้ใส่นี่
เออ
ไม่ได้ตู้เย็นครับไม่ได้ตู้เย็น
เอา
ยอดครับไม่ตู้เย็นครับหลายมือไม่ได้นะ
เบียร์ไว้เดี๋ยวไว้ มูกูไปหาหน่อย
ปิดมือคือ
เออ
เสียงมันที่ตู้เย็นแม่
ตักต้มมาปล่อย
เออโทษนะกูโลโทษนะกูโลกูไป
ตักต้มมาปล่อยนู่น
เจอกันเพื่อนขี่หมูกระทะไว้ทากูนำขี่หมูกระทะไว้ให้กูนำ
รักต้มเด้อ
เขา
เอาหน่อยมาได้เพื่อน
แซ่บหลาย
เจ๊เขาเจ๊เขาทีมเพื่อนบอสถวยถวยเพื่อนถวย
น่ารักแห้ง
โอ้โอเซวานเลยครับ
บอสยังไงง่ายๆครับง่ายๆมือนี้
บาทรักเกิดสวัสดิกินน้ำละบาทละ
แล้วจ้ะ
โอ้ยหน่อก็มาสวยนะตักต้มให้เจียวหอยเอื้อนละนั่งลวดสุดยอดของกันใหญ่ครับ มากับกันใหญ่เขาเดี๋ยวดอกสุดยอดครับมือนี้
โอ้โหมัน
ใหญ่อยู่นี่กระโจกเลยพี่น้องมันใหญ่เขาเดี๋ยวดับกระโจกแล้วครับตักน้ำใส่โจกเลย
พี่เบลน้ำโคก
เขาไม่หนึ่งครับ
เขาไว้หนึ่ง
เขาไว้หนึ่งครับหนึ่ง
แมวครับหนึ่ง
มั่ง
ยังก็
กินอันนี้น้ำมัน
เอาดิเหรอ
บอสเดี๋ยวใส่ซอสก็ไปทอดกัน
กินอันนี้น้ำหน่อย
จอยมาสดน้องเลยจอย
ติดต้องที่สุดเอ้า
ซิมมึงเนี่ยแจ่มบ่หยังน่ะ
เบล
ต้มต้มเป็ดบ่
มึงจะเอา
ซิม
ฝีมือเบาแอลครับมือนี้ครับเบาแอลครับลาบเป็ดครับไม่ทางใดนะครับ
สั่งมา
อยู่เบื้องหลังมันจะมาขอเขานำมือนี้เบาแอลครับเบาแอล
รู้ได้ป่ะ
เออ งานคือกูบ่ได้กูยังมองไปต่ออยู่
ไอ้ครับพี่น้องแซ่บหลาย
ไก่บอก
แม่งโอ้ยหอน
ขาเป็ดถามหาไก่เลย นะครับลาบเป็ดยังยังมีหอกกระดูกไป
แขนเลยอ่ะ
จอน้องถามน้องเขาถามว่ามาบอกว่า
น้องไหน
เบียร์ลังหนึ่งเขาเลี้ยงไว้จ้ะ
น้องไหน
เนี่ย
เนี่ยมึงตาแล้ว แม่มัน เออคันเบียร์ลังหนึ่งสิไปอยู่เอาน้ำมาน้อง
งูกูอยู่หัน
เออบอกว่าเลี้ยงสิไปอยู่ว่าสิ
กูบอกอยู่ กูไปเบิ้ลกูใครเลี้ยง
ส่วนซอส
ขอมา
ส่วนซอส
เออ กูเป็นไงวะ
พอเขาในห้องน้ำ
ว่าเขาว่า ไงอีหลีพี่น้องบ่ได้บอกว่าผม
กินน้ำกินน้ำไปเลย
เอาเอาเขาบอก
บ้างบ้าง
จะได้หอบเอาคนให้พี่น้อง
กินเหล้าเลย
ใหญ่หลายใหญ่หลายบนนี้บ่ได้หนึ่งเขา
อยากเพื่อเอาครับพี่น้อง
ปั่นกันจนไม่ได้
นี่ละ
กิน
จะมาคิดกันพูดได้อยากเขาเจ้าคนเหนียว เรื่องหมดเลยพี่น้อง
กูยังหอมก๋วยเตี๋ยวกูไว้อยู่กูยังหอมก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่กลัวเบาได้เข่าปั่นนี่เงี้ยป่ะล่ะ ปั่นไว้ไหนวะท่าน
แกมาให้กินด้วยสิ
ยัง
อันนี้แหละนี่
เอาไว้
ปวดแหงเลย
เหมือนกินเขาเลยว่ะ
หลายคนครับพี่น้องวันนี้หลายคน โอ้เสียบ เสียบอยู่บ่
แซ่บครับแซ่บ
รู้เสียบตอนนี้จะไปตอนตอนไหน
แมนครับแมน
ยังไม่ได้กินพี่น้อง
เศร้าแล้วกูให้
ขาดเห็ดเป็ดครับเขาบ่ได้กิน
ถ้าจะแบกเขาแล้วเนาะเฮ็ดเป็ดยังไง
เจ็ดบ่ายสามกินสามถุงมา
มึงเอารถพี่น้องมึงเอารถ สุดยอดครับมึงครับ
ย่ำกินขอไผ่ผ้าบอกอยู่นี่ มันขล่ำเนี่ยผู้เฒ่าเขาว่า
ผู้เฒ่าก็ต้องแล้วบ่ได้เฒ่าเนาะ
กูอะผู้เฒ่า
อืม
หายแบบนี้ ต้องด้วย มันคือบอกว่า
คือเนี่ยบอกว่า
เรากูเสีย
ขั้นได้กูแพ้เราป่ะ
อ๋อกูคือบ่ประกอบ
กูแพ้เป็นแล้วล่ะกูกินเราจะโดนไม่แพ้
แล้วมีก็ยางในรถยนต์วะ
เดี๋ยวกูมันแบบเรากู
ใครกูสายพันธุ์ลงสีอยู่ มันยางลงสีเนาะ นี่มันกรอบอยู่เว้ย
อาคลิปแล้วเนี่ยกู
ตอนนั้นก็มันยันได้รถมา
อืม
พอละกู
อุ้ย
บ่ กูอยากกินต้มเป็ด
พอละกูอยากเปิดเพลง
มันอันนี้ก็ละอาจจะดูไทย
ใจเย็นใจเย็น
ตัวจะอุ้ยใครอยากเกิดป่ะ
กูไม่ได้เจีย
ไม่ทราบการจะหูใช้มันนะ
โชคดีครับ ห่วยถึงไหนแล้ว
เอาออกกะ
ไปไปส่งมา
ให้เจ้าคน
น้ำต้มค่ายดีขนาดเลย
ต้มแซ่บเนาะ ฝีมือไผวะ
ไอ้บอลเนี่ยมูยูบอดี
อืม
โอ้ยแนะนำหมูกันที่หนึ่งแล้วสิ
อืม
อืมมูที่หนึ่งละ
จุดให้กูเนี่ย
มูพี่ครับ
เสียงเสียจะเนี่ย
ไอ้ก็จมด้วย
รถซุ่มโซ
สุดยอดของความแซ่บ
เอาตีนกูเนี่ย
สองคน
กันนี้แซ่บนี่กินมื้ออื่นเช้าแห่งแซ่บผู้นี้ หิวเขาว งานอยู่บ่
แปดโมงเก้าโมง
มูเห็นกันที่หนึ่งไปหลายยังยังอะไร
อืม
เอาแค่สิบเอ็ดนาทีสองนาที
อุ้ย เท่ถึงไม่ต้องไปบ้านนี่
ใช่แหละ
อ้าวเลือดตะไลถวยได้บ้านนี่
เจอกันที่แล้วครับ สิบบ่เอาพอดี
ไปดูลงเพชร
จังหน่อยก่อนจังหน่อยก่อนอีกจักหน่อยอีกจังหน่อย จังลาพี่ลาน้องครับสิเบิดแล้ว
ยืนแล้วก็ต้นศิลากันนะ
เบิด เมื่อกี้ทีมมันได้กินแล้วกูบอก ชัว
ก็บอกว่าให้เขานำแล้วเนาะ
ไม่ไม่เฮียเลยฮะ
รักออกแล้ว
ตั้งวางเนี่ยเออ
อืม
เบิด
ก็เป็นหนึ่ง
ดีครับ
อืม
โอ้ตรงเป็ดขึ้นที่หนึ่งเหรอ ตรงเป็ดที่หนึ่งนี่ตรง
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
บ่มูกูเราทำมันกะคุย
เที่ยงหน้า
เบิดแหละเบิดแหละ
ครับ
มึงลงไปกิน
เครื่องนี้เสีย เครื่องนี้เครื่องนี้
กูมีลูกโดดปะวะ
เรียกมึงจีโดดไปใส่นั่งอยู่นี่แล้ว
แต่ใช่ลูกโดด
ล่างล่างล่าง
โอ้ย
เอาบัตรนี่
รักเขา
คั่วครับบัตรนี้คั่วคั่วคั่วลาบเป็ด
กูจะขึ้นน้ำตอนนี้ ไปดอกเองกูไป
ได้หมด
บอกอยากให้แซวหาไปยังไงเนี่ย
ตับไปใส่ปะ
เปิดเพลงเลย
มันบอกมันตายเด้อเป็ดบ่มีตับ
ถึงบ่วง
ว่า
สวยไหม
กิน
สวยเลยหลับไหม
เอาเอาละครับพี่น้องยิ้มแล้วครับบัดนี้ ก็จิจึงกันเพื่อสุดทางกันละ <laughs> ทั้งหลังถ่ายอยู่ตาเป็นทองสองอยู่พี่น้อง
ว่าจังไดบัดนี้บ่
ถ่ายอยากกินลาบอยากกินต้มเป็ดอะไรเอิญมากินน้ำก็บ่กิน
ตอนนี้ตนดิ
เอาพี่น้องพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้FONGWIN Channel นะครับ เราเป็นกำลังใจกันนะครับ มื้อนี้ครับ ผู้หอยครับ เสือดอกครับ เสือหอยครับเสือหอย
สุดยอด
ฟงวิน Channel ครับมื้อนี้ครับขอลาพี่ลาน้องนะครับเท่านี้ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ